ก no yes. mm ็ร hmm. no, ัดซื้อก็ได้นะไม่ต้องขนัดั no> um, ้นก็ได้เนี่ยทำอะรีออกไปทำอะไรนี่คือปูไข่จะกะ้าปูไข่ดองครองขุมนะคะเมื่อไหราแล้วอืมเป็นมอร้อก็ไมน้

อ,อ,อันแน่ชุมพานาหึน้ำแจ้ะ,อ,ะ,ะอันแน่อีแน่รออีแน,ในใ่อ้ไอะอีไม่งอก็ยอมละคิดได้ก็ยไมเหน่อเาะไม่งอมกับเพื่อนไม่งงแับ

ไม่ใช่มั้งพี่ยังไม่ถึงพ่นหน่ำใจโยปีพี่ก็ไปถึงด๋มได้ตัวเอลเปายาวนะได้กินนพก ทไงสกสอย้นวันเลยมามนะเสืออะเดใส่ใส่เสั่นนั่นนนเนี่อโซมาังนขอยันข้ามานะครับข้ามาอะไรเนี่ยพ่อขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ เจเกอเออบิบเจคเกอยันข้าม้าเขาเขาข้าม้าไรเป็นยังไงเขาเป็นข้าม้าอะไรในปีเป็นยัง่เนะเทอรมมันไม่ได้เนี่เนาะ

Moscao an sưu, Panakin tăm súng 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 อาไงวะทำไมในพื้นที่เขาเข้าไม่ได้เนี่ยเผื่ออะไรนี่เเป็นียโตเจ้ากับเพชรไปเข้ากล้ามอ่ะทำไมตัวปูง้อจังนอกเดี๋ยวออกไปแล้วก็เข้าใหม่นะพี่น่ะพีกเขากว่าจำเหลือน่ะอย่างนี้